ขับรถจากบ้านไปห้างแค่ หนึ่ง นาทีใกล้พอไหมครับ ไปกันครับ โครงการที่ผมเพิ่งออกมาเมื่อกี้นะฮะคือ MANTANA ณ ราชพฤกษ์จาก Land and House นะฮะเขาเป็นบ้านเดี่ยวโครงการใหม่นะครับที่เมื่อกี้ผมเข้าไปดูไปแล้วส่วนกลางใหญ่มากๆทุกคนมีสวนหย่อมถึง สาม สวนด้วยกันนะฮะมีอาคารคลับเฮาส์ถึง สอง อาคาร แล้วก็มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากๆอยู่ท่ามกลางสวนเลยครับส่วนตัวบ้านของเขานะครับจะมีให้เลือกอยู่ สี่ แบบ สี่ ขนาดด้วยกันครับเขาเป็นบ้านโมเดิร์นหน้ากว้างนะครับทำออกมาในโทนสีขาวๆสะอาดตามากๆเลยนะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยเขาจะมีทีเด็ดอยู่ตรงที่ว่าการออกแบบพื้นที่นั่งเล่นกับกินข้าวเนี่ยอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านได้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับหลังใหญ่เนี่ยมี double volume ด้วยนะครับเป็นฝ้าเพดานสูงเลยนะฮะแล้วก็ทุกๆแบบบ้านเขาจะมีการทำครัวไว้ให้เรียบร้อยไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วครับก็ราคาของโครงการนี้ก็อยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่ สิบ ล้านกลางๆเท่านั้นครับ แล้วตอนนี้ผมถึงห้างแล้วทุกคนนี่คือห้างโรบินสันราชพฤกษ์ครับเป็นห้างขวัญใจของคนราชพฤกษ์ตอนเหนือนะครับที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆเลยด้านในห้างเนี่ยเขาก็จะมีโซนร้านอาหารคาเฟ่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็จะมีโซนสำหรับเด็กๆที่มาทำกิจกรรมวิ่งเล่นกันได้เรียนพิเศษแล้วก็มีโรงหนังด้วยฮะซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆแบบผมนะครับก็คือทุกๆสัปดาห์เราต้องพาครอบครัวมาห้างนะครับมาซื้อของเข้าบ้านแล้วก็พาภรรยามาทานข้าวนะครับ โครงการ MANTANA ณ ราชพฤกษ์ เหมาะมากๆเลยครับ